ประวัติไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด และเป็นสัญลักษณ์ของยุคครีเทเชียสตอนปลาย ชื่อไทรเซราทอปส์มาจากภาษากรีก แปลว่าใบหน้าสามเขา ซึ่งหมายถึงเขาที่โดดเด่นสามเขาบนใบหน้าของมัน ประวัติการค้นพบ การค้นพบครั้งแรกไม่สมบูรณ์ ซากแรกของไทรเซราทอปส์ถูกค้นพบในปีคริสตศักราช 1887 ใกล้กับเมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา โดยจอร์จ แคนนอน ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเขาหน้าผากที่ถูกระบุผิดเป็นของไบซันยุคดึกดำบรรพ์ การระบุตัวตนที่ถูกต้อง ในปีคริสตศักราช 1888 จอห์น เบล แฮตเชอร์ นักบรรพชีววิทยา ได้ค้นพบซากกะโหลกศีรษะที่สมบูรณ์เกือบทั้งหมดในรัฐไวโอมิง การค้นพบครั้งนี้ทำให้ศาสตราจารย์โอทเนียล ชาลส์ มาร์ช นักบรรพชีววิทยาชื่อดัง ได้บรรยายและตั้งชื่อสกุลไทรเซราทอปส์อย่างเป็นทางการในปีคริสตศักราช 1889 การค้นพบจำนวนมาก ตั้งแต่การค้นพบครั้งแรก ไทรเซราทอปส์เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีการค้นพบซากฟอสซิลจำนวนมากที่สุด โดยเฉพาะในบริเวณมอริสันฟอร์เมชันซึ่งเป็นแหล่งรวมฟอสซิลไดโนเสาร์ที่สำคัญในทวีปอเมริกาเหนือ การพบซากจำนวนมาก ทั้งในสภาพที่สมบูรณ์และกระจายทำให้เข้าใจถึงกายวิภาค พฤติกรรม และชีววิทยาของมันได้ดีอย่างยิ่ง ลักษณะเด่นคือ สามเขา ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของไทรเซราทอปส์คือเขาสามเขาบนใบหน้า โดยมีเขายาวสองเขาเหนือตา และเขาที่สั้นกว่าหนึ่งเขาบนจมูก เขานี้ประกอบด้วยแกนกระดูก และหุ้มด้วยเคราติน ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกับเล็บ และเขาของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม แผงคอกระดูก บริเวณด้านหลังกะโหลกศีรษะมีแผงคอกระดูกขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมา แผงนี้อาจมีหน้าที่ในการป้องกันคอจากผู้ล่า การแสดงออกทางเพศเพื่อดึงดูดคู่ครอง หรือการควบคุมอุณหภูมิร่างกาย ปากนกแก้ว ไทรเซราทอปส์มีปากที่แข็งแรง คล้ายจะงอยปากนกแก้ว ซึ่งเหมาะกับการกัดและตัดพืชที่เหนียว ฟันที่เรียงตัวกันเป็นแถว มีฟันจำนวนมากที่เรียงตัวกันเป็นแถวคล้ายกรรไกรใช้สำหรับบดเคี้ยวพืช สี่ขา เป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ที่มีลำตัวบึกบึน แข็งแรง และมีขาที่แข็งแรงรองรับน้ำหนัก ขนาด ไทรเซราทอปส์เป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ มีความยาวเฉลี่ยประมาณ 7.9 ถึง 9 เมตร และสูงประมาณ 2.9 ถึง 3.0 เมตร มีน้ำหนักประมาณ 6.1 ถึง 12 ตัน ถิ่นหาอาศัยและพฤติกรรม ถิ่นหาอาศัยและช่วงเวลา ไทรเซราทอปส์มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายสุดของยุคครีเทเชียส ประมาณ 68-66 ล้านปีก่อน ในทวีปอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ปัจจุบันคือแคนาดา และสหรัฐอเมริกา